คุณเคยเจอคนที่คุณรู้สึกว่า พวกเขามีอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไปบ้างไหมคะ พวกเขาอาจจะไม่ได้พูดจาโอ้อวด ไม่ได้พยายามแสดงออกว่าเหนือกว่าใคร แต่ทุกการกระทำ ทุกคำพูด ทุกท่าทางของพวกเขากลับสะท้อนถึงความฉลาด ความฉลาดที่ไม่ใช่แค่เรื่องของ ไอ คิว หรือว่าการจดจำข้อมูลนะคะ แต่เป็นความฉลาดทางด้านปัญญา ความฉลาดในการใช้ชีวิต ความเฉียบคมในการมองโลก และความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้งค่ะ วันนี้ครูเก๋จะมาเปิดเผยถึงสัญญาณที่สังเกตได้ง่ายของคนฉลาดอย่างแท้จริงค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องของการสวมหน้ากาก หรือว่าการเสแสร้งทำเป็นคนฉลาด แต่เป็นการเข้าไปในพฤติกรรมทัศนคติและก็วิธีคิดของพวกเขาเลยจริงๆ เพื่อให้คุณสามารถเรียนรู้และนำไปปรับใช้ได้ จะทำให้คุณมองเห็นความฉลาดในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และคุณอาจตระหนักได้ว่าบางทีตัวคุณเองก็มีคุณสมบัติเหล่านี้ซ่อนอยู่ โดยที่คุณเองก็อาจจะไม่รู้ตัวค่ะ สัญญาณแรกที่ชัดเจนของคนที่ฉลาด คือพวกเขาเป็นนักฟังที่ยอดเยี่ยม คนฉลาดเขารู้ว่าการฟังนั้นสำคัญกว่าการพูด พวกเขาไม่ได้ฟังเพื่อรอจังหวะโต้ตอบ แต่พวกเขาฟังเพื่อทำความเข้าใจอย่างแท้จริง พวกเขาจะใช้สมาธิทั้งหมดจดจ่อกับสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังสื่อสาร ทั้งถ้อยคำ น้ำเสียง ภาษากาย พวกเขาจะพยายามจับใจความสำคัญ หาข้อมูลที่ซ่อนอยู่ และพยายามทำความเข้าใจมุมมองของคู่สนทนาอย่างลึกซึ้ง